สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดย โบรกเกอร์ EC Market โบรกเกอร์มาตรฐานภายใต้ 7 หน่วยงานในระดับโลกนะครับ ค่าสเปรดต่ำ ธรรมเนียมถูก แล้วก็ไม่ปฏิเสธราคานะครับ มีบัญชี Cent นะครับ บัญชี Standard แล้วก็บัญชี ECN ซึ่งเงินฝากขั้นต่ำเพียง 10 เหรียญ US ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ เทรดอย่างมั่นใจ เทรดไปกับ EC Market พันธมิตรอย่างเป็นทางการกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเรามาดูราคาทองคำกันนะครับว่าในวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 13 วันพรุ่งนี้นะครับ โอกาสแนวโน้มพฤติกรรมราคาเป็นยังไงนะครับ เมื่อช่วงวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ เราได้เห็นว่าราคาทองคำเนี่ยได้มีการเททิ้งนะครับ ครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับมีการ drop นะครับ หรือว่ามีการปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงนะครับ ก็จะมีช่วงนี้นะครับ 30 กันยายนนะครับ แล้วก็ช่วงของเดือน วันที่ 2 ตุลาคมนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้น่าจะเยอะที่สุดนะครับ ในช่วงล่าสุดนะครับก็ประมาณ100กว่าเหรียญนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าวันจันทร์โอกาสเคลื่อนที่เป็นยังไงนะครับ เราดูกรอบเวลารายเดือนก่อนนะครับ ทีนี้ก่อนจะไปดูกรอบเวลารายเดือนนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ รับแผนเทรดก่อนใครนะครับ ย้ำนะครับ รับแผนการเทรดทองคำก่อนใคร สามารถสแกน QR code บริเวณซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับ ทักมาสอบถามกันดูนะครับ มีเงื่อนไขนะครับ แต่ว่าเป็นเงื่อนไขที่ง่ายๆนะครับ ทักมาสอบถามกันได้นะครับ กรอบเวลารายเดือนนะครับ ก็เดือนที่ผ่านมานะผ่านประมาณ 10 วันนะ ก็ยังดูแข็งแรงนะครับ แข็งแรงจริงๆก็เรียกว่าแข็งแรงมากนะ ราคาเนี่ยติด upper band ซึ่งเป็นตัวบอกโมเมนตัมขาขึ้นอย่างดีนะครับ ทีนี้ในกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ เรามาดูกันนะครับ รายเดือนแข็งแรงนะครับ รายสัปดาห์เนี่ยนะครับ ก็ยังปิดอยู่เหนือแนวประมาณ 4,000 เนาะ 4,000 อยู่แถวนี้นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยขึ้นไปประมาณ 4,060 และย่อมานะครับ ตอนแรกเหมือนวันศุกร์ว่าจะปิดต่ำกว่า 4,000 นะครับ แต่ว่าในช่วงท้ายตลาดเนาะ ช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีการพูดพ่นอะไรออกมาอีกแล้วไม่รู้นะครับ เรื่องจะปรับภาษีจีนนะครับทำให้ความกังวลเรื่องภาษีการค้าเนาะกลับขึ้นมาอีก ก็ทำให้ตัวทองคำเนี่ยพุ่งสูงขึ้นนะครับ กลับมายืนอยู่เหนือ 4,000 นะครับ โมเมนตัมกับเวลาสัปดาห์ก็แข็งแรงเนาะ แข็งแรงตอนนี้เรายังไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เขาอยู่ในระดับที่เรียกว่า extreme เลยนะครับ แต่ว่าแนวต้านพอจะมองเห็นไหมก็แนวประมาณ 4,060 แถวๆเส้นสีดำนี้แหละนะครับ แนวรับ B 4,000 นะครับ แล้วก็ประมาณนะ ถ้าดูเนี่ยประมาณ 4,930 นะครับ กรอบเวลารายวันนะครับ กรอบเวลารายวันเนี่ยนะครับ วันพฤหัสปรับตัวลงแรงอย่างที่บอกเนาะ หลังจากไปทำ2 swing high แนวประมาณ 4,060 นะครับ แล้วก็ ลงไปทำ low นะประมาณ 3,945 นะครับ ก็แถวๆนั้นนะมี EQL นะครับ Equivalent Low เต็มเลยนะครับ ก็ตั้งแต่วันอังคารเนาะ low อยู่ที่ 3941 นะครับ วันพฤหัสนะครับ 3944 วันศุกร์ 3947 นะครับ โดยรวมเนี่ยมันเหมือนจะอยู่ในช่วงของการ เริ่มพักตัวเหมือนกันเนาะ เพราะว่าราคาเนี่ย 2-3 วันนี้มันออกข้างนะ แต่ว่าเขายังยืนอยู่เหนือ 4,000 ได้ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสขึ้นไป test 4,060 ได้นะครับ แนวหลักๆ ถ้าเป็นแนว focus short นะ เราเห็นพฤติกรรมราคาเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ 4,060 นะครับ ไปดูกรอบเวลา 4 ชั่วโมงนะครับ ก่อนเวลา 4 ชั่วโมงในโครงสร้างของเทรนขาขึ้นนะครับ ยังมีทรงดีนะครับ เรียกว่าขึ้นนะครับ ย่อขึ้น ย่อขึ้นนะครับทำ2 swing high เกิด double top และไหลลงมา ตอนนี้ก็กลับมา test neckline ซึ่งการ test neckline เนี่ยนะครับก็มีการปรับตัวลงได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยช่วงตลาดปลายๆนะครับปลายๆตลาดของเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมาอีก ตอนนี้แนวต้านนะครับ ถ้ากรอบ 4H อยู่ประมาณ 4,085 นะครับ แล้วก็ตัว BB Middle Band เนาะเมื่อช่วงวันศุกร์เนี่ยกลับขึ้นไปยืนอยู่ข้างบน แต่ว่าก็ยังไม่ confirm เท่าไหร่เนาะ BB Middle Band ของกรอบ 4H นะครับ อยู่ 4009 นะครับ 4H ผมยังมองนะว่าราคาเนี่ยมันมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปนะครับ น่าจะปรับตัวขึ้นไปได้อีกประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันไม่น่าจะนะครับ ในมุมมองของผมนะไม่น่าจะเกิน 4,060 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในของช่วงสัปดาห์หน้านะ มันน่าจะเกิดโครงสร้างคล้ายๆประมาณนี้นะครับ อาจจะลงมา test ตัว speed line นะครับเทรนขึ้นตรงนี้นะครับ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วค่อยดูว่าพฤติกรรมราคาเขาจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ หรือว่าจะดันเป็นตัว ascending triangle นะครับ หรือว่าจะเกิดการ break out ลงมานะครับ ดูกรอบ 2S อีกนิดนึงนะครับ 2S เราเห็นว่าช่วงของแนวรับนะครับ อยู่ประมาณ 4,050 โซนนี้เนาะ แล้วก็เมื่อช่วง ท้ายตลาดนะครับ 4996 เนี่ยจะเป็นแนวรับของเราเนาะ ถ้าวันจันทร์เนี่ยนะครับ ถ้ามีการย่อมานะ ดูแล้วเนี่ยประมาณ 4996 นะ แนวประมาณนี้นะครับ ให้เราพิจารณานะครับ มองว่าย่อแล้วก็ buy ขึ้นไปนะครับ target น่าจะถึงนะครับ หรือว่าใกล้เคียง 4060 นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับโครงสร้างพฤติกรรมราคาวันจันทร์นะครับ มันจะมีแนวที่เราอาจจะต้องพิจารณาเพิ่มด้วยนะครับ ไปดูกรอบเวลา 1H นะครับ 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงนี้เนี่ย ในชุดของ Double Top นะครับ Double Top ก็คือโครงสร้างตรงนี้นะครับ Neckline น่าจะอยู่ประมาณนี้นะปึ๊บ Double Top ตรงนี้นะครับ เกิด Double Top แล้วก็ Neckline อยู่ช่วงประมาณ 4,014 ตรงนี้ Neckline แล้วราคา drop ลงมาขึ้น test รอบหนึ่งเมื่อตอนประมาณ 4 ทุ่มแล้วก็ย่อนะย่อได้พอสมควรเลย ตอนนี้ยังขึ้นอีกนะครับ 1 ชั่วโมงนี้นะครับ ถ้า พรุ่งนี้ไม่ได้เปิดกงเปิดเก็บอะไรเนาะ ช่วงประมาณ 4,014 4,015 เนี่ยนะครับ ผมมอง potential นะว่าถ้าเขาเบรกได้สวยๆนะ สมมุติว่าเบรก 4,015 ขึ้นไปได้สวยๆนะครับ แล้วย่อลงมานะครับ test แนว 4,015 เนี่ย มองว่าถ้าเรามองเรื่องของ intraday swing นะครับ หรือว่าเป็นสวิงสั้นระหว่างวันระยะตรงนี้นะครับจาก 4,015 ขึ้นไปถึง high นะครับ 4,055 หรือว่า 4,060 เนี่ยประมาณ 40 เหรียญ ตรงนี้ก็จะเป็นระยะที่เราสามารถพิจารณาลองเทรดนะครับ หรือว่าเป็นการเทรด buy ได้นะครับ target ประมาณนี้นะครับ แถวแถว high เดิมนะครับ นี่คือ break out แล้วเราย่อ buy นะ เราก็จะได้ นี่คือเทรดหนึ่งนะครับ แต่ว่า in case นะครับในกรณีที่ราคาลงก่อนนะเราจะยึดแนวสีแดงตรงนี้นะครับ ก็จะมีแนวที่เราให้เราพิจารณานะครับ แถวแถว3996นะ3996ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นแผนการเทรดที่2นะจุดที่โฟกัสเทรดจุดที่2 3996นะ target ก็ใกล้เคียงกันนะ4,055 แล้วก็ระยะ stop loss นะครับผมปกติผมจะวางแค่ประมาณ 10 เหรียญพอนะครับ แค่นี้นะครับ ส่วนขา short นะครับก็ไปรอนะครับ รอดูช่วง 4,055 ถึง 4,060 นะ ตรงนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นแนว short trade นะครับ ตรงนี้นะครับ คือนี้คือแนวนะครับ ไม่ใช่ timing ตรงนั้นนะครับ เรามองมาแถวแถว แนวต้านเส้นแนวรับของตัว speed line ตรงนี้นะอาจจะลงมา ถ้ามันขึ้นไปตรงนี้มันก็จะลงได้ลึกหน่อยครับ 4,072 เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตอนขาลงเนี่ยวันจันทร์มองขาขึ้นเป็นหลักก่อนนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนของเรานะครับ เทรดอย่างมั่นใจเทรดไปกับ EC Market นะครับ เทรดสินทรัพย์ต่างๆ มากมายได้ทั่วโลกนะครับ โลหะมีค่านะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับ คู่เงินต่างๆ ดัชนีต่างๆ ทั่วโลกเลยนะครับ multi-regulated นะครับ ภายใต้7หน่วยงานที่กำกับดูแลนะครับ Top License อย่าง ASIC นะครับ แล้วก็ FCA ของอังกฤษนะครับ เทรดผ่าน EC Market นะครับ ดาวน์โหลดได้จาก Google Play แล้วก็ App Store นะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ในแอปพลิเคชันเดียวเลยนะครับ จัดการบริหารพอร์ตการลงทุนนะครับ เทรดซื้อขายฝากถอนนะครับ เทรดดัชนีต่างๆได้ทั่วโลกนะครับ S&P 500 NASDAQ DAX FTSE นะครับดัชนีตลาดหุ้นนะครับ ใช้ด้วยได้ถึง1ต่อ1,000นะครับ ซึ่งเป็น rate ที่ใช้ได้สูงมากนะครับ พันธมิตรอย่างเป็นทางการนะครับ ได้รับความเชื่อมั่นนะครับ คัดเลือกเป็นพันธมิตรอย่างการกับ global brand นะครับ อย่างสโมสรลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกของอังกฤษแชมป์ยุโรป 6 สมัยนะครับ ศึกษาข้อมูลการลงทุนนะครับ ขอให้โชคดีมีกำไรการเทรดนะครับ แล้วขอพบใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Review ในครั้งถัดไป สวัสดีครับ